สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้ช่องของเราก็มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยหลายคนรอคอยตัวเลขสวยๆจากวัดป่าภูจันทร์หอมงวดที่ผ่านมา1กรกฎาคม2565ที่ผ่านมาให้ตรงๆเต็มๆ3ตัวบนและ2ตัวล่าง417และ61สำหรับงวดนี้16กรกฎาคม2565นี้หลายๆคนก็รอคอยว่าจะเป็นตัวไหนนะคะเมื่อวันที่9กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมาก็มีการบวงสรวงหลวงพ่อสำบายใจนะคะซึ่งมีพิธีที่ยิ่งใหญ่ แต่ตัวเลขที่เป็นผ้ายันสีแดงยังไม่มียังไม่เห็นกันนะคะที่เห็นกันก็คือยอดเงินนะคะยอดเงินที่ แบบ หลายๆคนร่วมทำบุญนะคะ ตัวเลขค่อนข้างสวยมากนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะตัวเลขก็คือ 891190 ก็คือ 891,190 บาทนะคะ891190 อู้สวยนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะสำหรับวัดป่าภูจันทร์หอมถ้ามีตัวเลขเด็ดๆคือแบบผ้ายันแดงที่ออกมาเหมือนงวดที่แล้ว เราก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบทันที ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขสวยๆจากช่องของเราค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ